เที่ยงแล้วเราไปกินข้าวร้านโปรดของผมกันดีกว่าครับ นี่แหละครับร้านประจำของเด็กฟีโบเป็นไงล่ะครับน่ากินใช่ไหมล่ะ วันนี้นะครับงานที่ผมต้องทำก็คือหุ่นยนต์ยิงลูกสควอชหรือว่า Squash Ball Launcher ขั้นแรกผมนำอลูมิเนียมโปรไฟล์ไปตัดในห้อง shop ก่อน
มันจะได้ precision แล้วก็ได้ขนาดที่เรา
จากคำแนะนำของพี่เทคนิคผมเลยเลือกใช้เครื่อง milling เป็นการเก็บขอบทำให้ชิ้นงานดูเรียบร้อยนั่นเองครับ
พอตัดเสร็จอยากกินกาแฟก็ไม่ต้องไปไหนไกลให้ยุ่งยาก พอฟีโบยกตู้ตัดบินมาตั้งไว้ให้ที่ตึกแล้ว มาครับเรามาเริ่มประกอบกัน
ซึ่งหลังจากที่เราทำ CAD แล้วขึ้นโครงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไป present ให้เพื่อนๆในกลุ่มได้ฟัง ว่าเรามีไอเดียในการออกแบบยังไง
ใช้ระบบลมอะไรเงี้ยเพื่อไปเป็นแปลงจากลมอ่ะเป็นพลังงานคนเพื่อเอาไปเป็นยังไงบ้างครับสำหรับชีวิต1วันในฟีโบของผม ถ้าคุณอยากรู้จักกับชีวิตของเด็กฟีโบมากกว่านี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามฟีโบเก็ตไปด้วยนะครับ